สาน้ำออก
สุขสวัสดีพี่น้อง FC ทุกผู้ทุกคนครับ อยู่กับสัปเหร่อครัวแตก
สวัสดีอหย่าง
บ่มีแนวถ่าย
มาคนเดียวเลย
เบิ่งไงมันถือคอนเทนต์เจ้าของนี่แหมทายผีทายสาง
ได้ยังนี่
ผีก็บ่ตายจักเทื่อ
ได้ยังไอ้ขา
อะไร
บันไดนี่
ยัง
ทำอะไรนี่
เปลี่ยนซีลกรุ๊ป
โอ้สวัสดีครับพี่เหลือ
สวัสดีครับผม
พี่เหลือ
โอ้
ไหนเป็นยังไงบ้างครับ ฮะตะดม
สบายดีไม่มีเงินใช้
สบายดีไหม
สบายดีไม่มีเงินใช้
ซีลกรุ๊ปขาดพี่น้อง ที่แรกว่าสิบ่เปลี่ยน เปิดห้องเบิ่งว่ามันมีแต่ขี้ตมก็เลยเปลี่ยนเบิ่งซื่อ
เป็นไงได้ข่าวว่ากินมาม่าใช่ไหม
ยัง
ได้ข่าวว่ากินมาม่ามา
ใครกิน
ไม่รู้แล้ว
ฮะ
โดนกินมาม่าไง
ใครกินดูดีๆ
ไม่รู้แล้ว
ใครกินใคร
ก็เห็นได้ข่าวมาว่าอะไร อะไรไฟทำไฟอะไรนู่นนี่นั่น
ไหน
ฮะ
เออ
เป็นยังไงก็เลยนี่ผมเลยได้ยินข่าวก็เลยอยากมาถาม
ถามว่า
ว่ามันเป็นยังไงอะไรข้าว
เอ้า
เขาว่าอะไรยังไงบ้าง
คนอยู่ในเหตุการณ์น่าจะรู้นะครับ
ไม่ผมก็ไม่รู้ว่าเขาจะโอนเงินเท่าไหร่ผมไม่รู้
ผมก็
ไม่รู้ได้ไง
เออ
เขาต้องถามมาหมดแล้ว
ใช่ไหม
อย่าเนียนไม่เนียนเลยนะนี่
มัน ทั้งหมดมันเท่าไหร่อ่ะ
เท่านั้นแหละ
มัน 15,000ใช่ไหม
เออ
โอ้ อันนี้เฉพาะแค่ค่าไฟหรือว่ามันมีอุปกรณ์อะไรอย่างอื่นด้วย
15,000 พี่ว่าไง
แล้วก็ค่าทำแอร์ค่าซ่อมไดชาร์จ
อ๋อแอร์ด้วยซ่อมในชาร์จด้วย
ค่าอะไรทั้งหมด เออแล้วก็ค่าเดินทั้งคัน
เดินทั้งคัน โอ้แอร์ก็ตีไป5,000
5,000อะไรเขาคิดแค่3,500
คิด3,500
เขาก็ลดให้อีก500เขาก็เอา3,000
3,000
เออ
อันนี้ค่าเอใช่ไหม ก็ไม่แพงนะ ไม่แพงนะเอ
แพง
เขาว่าแพง
เอา
แต่สำหรับผมผมไม่ว่าไม่แพงนะ
ทำไมไม่ว่ากันบนรถมาส่งมารับกันอ่ะทำไมไม่ว่ากันล่ะ
เขาไม่ได้บอก
เอาแล้วทำไมไม่ถามกันล่ะรับกันมาน่ะ
ก็รับกันมาแต่เขาไม่ได้บอกรายละเอียดผมว่าจะต้องจ่ายอะไรเท่าไหร่เนาะ
ไม่ได้ดูเหมือนกันนะ
ก็ผม ไม่ได้เขาไม่ได้ถ่าย บอกเนาะว่าเสียค่าใช้จ่ายเท่าไหร่
ก็ไม่ได้ดูเหมือนกันนะ
เอาได้มักฟักเขามาใส่
ผมไม่เห็นแต่ตอนเขานั่งเขากำลังโอนเงินให้เสียเบียร์แค่นั้นแหละ
ยายคอนเอามานะ
นี่ตัวน้องซิม
ได้ยินแค่ นั่นแหละ
ขาดยังขาด ซี่กรุ๊ปนะ มันบ่ได้ขาด
หลุดออกเลยบ่ขาด
มันบ่ขาดบางทีคือมันหลุด
<laughs> หลุดออก
มันบ่เข้าดอกน้ำบางทีมันหัว
ไม่เป็นไรครับ
ไม่เป็นไรครับใช้ได้
ลาดเขาเลย
พลาดอีกแล้วใช่ไหม
นะขาด ขาดจะมันใจหมดแล้วว่านี่มันแก่
ขาดแต่ปีกายอยู่
บอกได้นอนตม มันตุ่มยังตอนนั้น
ชีวิตช่างมันก็อย่างนี้แหละ
เกือบแล้ว
มีทั้งดีมีทั้งชั่วมีทั้งร้าย
นั่น
โดนไปหมด
อันนี้ก็คือมาม่ารอบสองนะครับ เขาจบไปแล้วครับช่างเอี่ยวมาเปิดนะครับ จัดช่างเอี่ยวด้วยนะครับ FC ครับ
ก็ไม่เป็นไรครับ
ช่างเอี่ยวไม่จบนะครับ
ผมไม่จบไง
ช่างเอี่ยวอยากต่อครับเอาเปิดครับถือว่าช่างเอี่ยวเปิดแล้วนะครับ
จมเลยเต็มเลย
ถามว่ามันแพงไหมสำหรับผมก็
เนี่ย
มันก็ไม่แพงนะ15,000
มากับไผช่างเอียวมากับอีหลาบอก
แม่สวัสดีครับ
อีหลาหน่อยไปใส่
คุณดี
ให้อีหน่อย
อีหลาหน่อยจะไปลงจากโล
ให้อีหน่อยไม่ใช่อีหน่อยฮะ
ผัวใหม่บ่
<laughs>
ฮะจ้าอีกับผัวใหม่บ่ไม่ยอมลงรถ
สร้างผัวไปให้กันบ้าน
สบายดีไหมหนู เป็นไงลูกเข้าโรงเรียนเลยนี่
ถอดออกได้บ่ข้างในบ่ดึงออกบ่ เป่าอยู่
อันนี้ตะดมจะนอนฝันนะ
ความฝันนี้เฮ็ดให้โตตกต่ำ
ว่า ตัวนี้แตกใช่ไหมตัวเดินแตกใช่ไหม
หืมฝันว่าน้ำเข้าห้อง
ไม่
น้ำเข้าห้อง
ซีลมันเฉยๆ
น้ำเข้าห้องตัวนี้
นอนไม่หลับสักคืนเลยอ่ะ
ก็เลยมารื้อดู
เออ
พอรื้อดูแค่นั้นแหละรู้เรื่องเลย
ฝันที่เป็นจริง
ถ้าฝันได้รางวัลที่หนึ่งคงจะดีเนาะ
เนาะ
อันนี้เขาเอิ้นฝันลำบากพี่น้อง
วาสนาแต่ไปเฮ็ดงานยังบ่ได้เงินมึงสิฝันไปถือเลขรางวัลที่หนึ่งแต่ไปรับจ้างเขายังบ่ได้เงิน
ไอ
วาสนาหมาวัดครับ
เสียเบียร์ไปเกี่ยวอยู่ในนี่
นี่นามันอยู่ตรงนี้เนี่ย
ใกล้นี่แหละ
ตรงไหนวะ
จมแล้ว
จบแล้ว
จมเลย
จมแล้วเดี๋ยวไปแช่งเรา
เออเห็นเขาขนใหม่คนยังไปอยู่
เดี๋ยวเราไปแช่งให้มันจม
จมเลยเหรอ
จมแล้ว
ขึ้นเร็ว
ขึ้นยังไม่รู้เลย
จมแล้วขึ้นแล้ว
ไม่รู้เหมือนกัน
ไปเกี่ยวหน้าผู้ใดหน้าพญแขนมันบ่
เดี๋ยวเร็ว
ติ
เขาถามมึงบ่ได้เออ
สวัสดี
ก็ถ่ายอยู่นะพี่ไก่มีคนไปเกี่ยว
พี่กายข่อยไปเกี่ยว
ตอนนี้ยังเกี่ยวอยู่ไหมนี่
เกี่ยว
เดี๋ยว
ตรงไหนเข้าซอยไหนวะ
นี่วัดป่า
วัดป่า
นี่ไป
เห็นตรงทางเข้าไหมตรงยูคา ทางเข้ามาหมู่บ้านเห็นรถคันขาวจอดไหม
ที่ผมไปกินข้าวไหม
บ่แม่นนะเส้นนี้ไม่เคยไป
เอ๊ะ เย้ข่อยคือบ่เห็นมันเกี่ยวข่อยก็อยู่หั่นเกี่ยวอยู่หั่นเด้ล่ะ
มันลงหน้าพญปีเลี้ยวไปพญปีซีไร
หลายรอบ
อยู่หม้องใด
ตรงขามวัดป่า
ตรงขามวัดป่ามันมีปลายางไหมข้างใต้ไหม
ซอยไหนวะนี่
อ๋อ
ถ้าขี่ไปตรงหน้าผมน่ะเห็นไหมสี่แยก
หน้าวัดป่าเลยไหม
สี่แยกถ้าเลี้ยวซ้ายก็ไปนาเออ
เส้นนี้เลยใช่ไหม สี่แยก
ถ้าเลี้ยวขวาขึ้นเนินก็เดี๋ยวเห็น700จอดนั่น
เลี้ยวขวาเลย
สี่แยกเลี้ยวขวานะ แล้วตรงไปกับหนองแวงอ่ะ
โอ้
เลี้ยวซ้ายก็ตกห้วยอ่ะ
โอ้
ตัวห้วย
ตกห้วยกินกล้วยไปก่อน
เลี้ยวขวามันจะขึ้นมาทางบ้านโคกใหญ่
อันนี้ก็อีกประมาณ2 ชั่วโมงนั้นเสร็จ สเตอร์ใหม่โซ่ใหม่
แป๊บเดียวเราใส่ยากชิ้นปุ๊บเนี่ย
ฮะ
จ๋า มันจะสิบลงรถจะกับผัวใหม่ตี
เฮ้ย
ลงอย่างคนหนึ่งนอนหลับมันหลับ
เฮ้ยกระดับตัวเนาะสตาร์ทไว้ยัง
เออห้านี่
เจ้าของผลิตน้ำมันติ
เออ ห้าแดกดากนี่
หาเด็กอยากมึง ได้มาอยู่ที่เอาบอเลขเก่าถึงเลขศูนย์
ได้ เบิร์ดคู่ตัว
แล้วแต่ดวงวาสนา
ขวดน้ำมันมาจาก เสียววัน
โคตรเจาะนะ
โอ้ใครมาเชื่อมนี่ ช่างอ่านแน่นอนเลยนี่
โอ้โห ฉีดน้ำมัน
ได้ทำไอ้ถังนั่นยังตะดม
ทางอะไร
ถังไอ้ปล่อยน้ำแกนน่ะนะ
เห็นบ่เห็นบ่เห็นมาใหม่เลยนะ
ไหน
นั่นไง ใครลือน่ะ
เออ
เออทั้งโลกมันหลุดเลย
เฮ้ยสร้างเขาเชื่อมด้วยเลย
แม่นบ่
ไม่รู้
ไม่ได้ยินหรอก
ไม่โคตกเทเลอร์
ที่ไหน
ตะสุนเขาไลฟ์สด
ตอนไหน
เมื่อกี้นี่เออมึงหูเรื่องบ่ ตอนขี่ออกมาน่ะสวนกับตะสุนอยู่ตะสุนก็ดึงเขา มาไป
ขึ้นยัง
ฮะ
ขึ้นยัง
ไม่รู้ว่าขึ้นมาอย่างเมื่อกี้ยังรับอะไรอยู่ เห็นได้ซื้อท้องทำงานอยู่
จะเอาว่าดอกไปตะเกีย
บ่ไปดอกเกี่ยวข้าวอยู่
เกี่ยวข้าวอยู่ไหน
ข้างนาเสียเบียร์นี่แหละ
ฮะ
นี่ไง
ข้างนาเสียเบียร์
อันไหน
ไก่
บัว
นี่บอกเกอร์กูจะสร้างบอกเกอร์มาเห็ด
เอียง
มันมีไก่พ่อตู
ไก่ยัง
ไก่มึงไม่เห็นไก่
ไข่เจียวเขาอยู่
เยอะไก่ยัง มึงก็เห็นบอกเอกมากมั้งครับ
กินอิ่มแล้วเอาขั้นหนึ่งกำลังมา
ทีนี้ว่าจะให้ตะดมไปเกี่ยวข้าวให้ตะดมไม่ยอมไป
ไหน
ก็ขอเลย
มันสุกยัง
ไม่กล้าลงหรอก
เขาไม่ดีนะ
ฮะ
เขาขอบอก
ก็ขอแล้วเนาะ
เดี๋ยวก็ขอเดี๋ยวไปให้เดี๋ยวนี้เลย
เกี่ยววันไหนเอาเกี่ยววันไหน
เราต้องไปดูก่อนยังไม่ได้เข้าไปดู
ถ้าพรุ่งนี้ไปไอเบียร์เลย ถ้าภายใน2-3 วันนี้ไปไอเบียร์เลยแพ็คคู่ไปเลย
ทำไมอ่ะ
ฮะ เอาจบมันจะได้ทอยกันเราได้คลิปด้วยเออใช่ไหมล่ะ
คลิปเนี่ยซ้ำนี่ล่ะบ่มีแนวเว้ายืนเบิ่งซื่อๆ